สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับรายงานพยากรณ์อากาศภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ในช่วงมื้อเช้ากันก่อนค่ะ โดยที่อันดับแรกก็สิพาไปเบิ่งปัจจัย หรือว่าโตการที่มีอิทธิพลต่อลักษณะอากาศกับบ้านเฮาในมื้อนี้ จากแผนที่อากาศผิวพื้นกันค่ะ ซึ่งจากแผนที่อากาศผิวพื้นสิเห็นได้ว่า โตหย่อมของกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทางด้านภาคอีสานตอนล่าง ลักษณะแบบนี้เลยเฮ็ดให้พื้นที่ทางด้านภาคอีสานตอนล่าง ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และก็มีฝนตกหนักได้บางหม่องค่ะ ส่วนลักษณะของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นและก็ปกคลุมบ้านเฮาในตอนนี้จากภาพดาวเทียมสิเห็นได้ว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นได้บางส่วนแล้วค่ะ สำหรับลักษณะอากาศโดยรวมในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าของพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้านี้จนฮอดมื้ออื่นเช้า บ้านเฮามีโอกาสสิเกิดฝนฟ้าคะนองได้อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักได้บางหม่อง ส่วนใหญ่แล้วจังหวัดที่มีโอกาสสิเกิดฝนตกหนักก็ได้แก่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร และจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคบ่ายมื้อนี้จะอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าจะอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับในช่วงนี้ก็อยากจะขอฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้อง ยังคงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และก็ฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้นำค่ะ และก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน